ใครที่มีรายได้ไม่แน่นอน ไม่มีสลิปเงินเดือน แต่มีธุรกิจของตัวเองนะครับ มีเงินหมุนเวียน ไม่ว่าจะจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนก็ตามนะครับ ต้องการได้สินเชื่อนะครับ วงเงินไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ สินเชื่อตัวนี้ที่จะพูดถึงนะครับ เดี๋ยวเปเปอร์จะพูดถึงในคลิปหน้านะครับผมอ้าวแล้วทำไมมาพูดต้นคลิปใช่ไหมครับ เพราะกลัวว่าผู้ชมนะครับจะดูไม่จบคลิปนะครับ เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าคลิปหน้าจะเจอกับอะไรนะครับ ก็เลยบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ คลิปหน้าเจอกันอย่างนี้แน่นอนครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับเป็นผลสืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมพูดถึง สิบสาม สินเชื่อที่ไม่ใช้สลิปเงินเดือนไปนะครับ แล้วมียี่ห้อหนึ่งนะครับที่ผู้ชมสอบถามมาหลังไมค์เยอะมากเลยครับผมก็เลยขอมาพูดขยายความอัปเดตในคลิปนี้กันให้ฟังนะครับแล้วสินเชื่อที่เปเปอร์จะพูดถึงในวันนี้นะครับ มาดูกันครับว่าเขาได้คะแนนนิยมกี่คะแนนกันนะครับ เรื่องของผ่านง่ายนะครับ ผมว่าให้ ศูนย์จุดห้า คะแนนนะครับ เพราะว่าไม่ง่ายไม่ยากครับผม ถัดมานะครับในเรื่องของถูกกฎหมายครับ สินเชื่อวันนี้นะครับถูกกฎหมายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เขาเปิดมาหลายปีดีดักแล้วครับผม ในเรื่องของวงเงินตอบโจทย์นะครับให้ไปหนึ่งคะแนนครับในเรื่องของเอกสารการสมัครไม่เยอะนะครับ ไม่จุกจิกนะครับ ได้ไปหนึ่งคะแนนครับ รู้ผลไวนะครับ สินเชื่อตัวนี้จะรู้ผลประมาณ หนึ่งถึงสาม วันทำการนะครับ ให้ไปหนึ่งคะแนนครับ และในเรื่องของดอกเบี้ยไม่แพงไม่เกินที่กฎหมายกำหนดนะครับ ให้อีกหนึ่งคะแนนครับ และถัดมาในประเด็นของไม่ใช้ไม่เสียดอกเบี้ยนะครับ ตัวนี้เป็นสินเชื่อบุคคลที่เป็นเงินก้อนครับ อนุมัติแล้วเราก็เป็นหนี้เลย ฉะนั้นข้อนี้ไม่ได้คะแนนครับและถัดมาในเรื่องของเช็คบูโรนะครับ ตัวนี้เช็คบูโรครับ แต่ว่าเกณฑ์เขาเป็นเกณฑ์ที่ยืดหยุ่นนะครับ เพราะว่าแบรนด์นี้เท่าที่ทราบมาเขายืดหยุ่นเพื่อเอาใจชาวบ้านช่วยเหลือชาวบ้านเหมือนกันครับ แต่ในเรื่องของไม่เช็คบูโรไม่ได้คะแนนครับ ถัดมาในประเด็นของไม่ต้องค้ำประกันนะครับ สินเชื่อวันนี้ไม่ต้องใช้อะไรค้ำประกันครับ ได้อีกหนึ่งคะแนนครับแล้วข้อสุดท้ายครับสมัครได้ทุกอาชีพนะครับ สินเชื่อในวันนี้นะครับสำหรับผู้ที่มีรายได้ เจ็ดพัน บาทขึ้นไปครับ แต่จะไม่ได้เรื่องของอาชีพค้าขายนะครับ ซึ่งอาชีพค้าขายเจอกันคลิปหน้าครับ ฉะนั้นข้อนี้ไม่ได้คะแนนครับผม เรามารวมคะแนนดูครับสำหรับสินเชื่อตัวนี้นะครับก็จะได้อยู่ที่ หกจุดห้า คะแนนจากคะแนนเต็ม สิบ ครับผมเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ซึ่งรายละเอียดวันนี้นะครับจะเป็นคลิปรีรันที่เปเปอร์เคยพูดไปนานมากแล้วนะครับ แต่ว่าเนื้อหายังคงเหมือนเดิมครับ คลิปนี้นะครับก็ทำขึ้นนะครับ ก็เผื่อว่าใครที่ยังไม่เคยรับชม หรือรู้จักสินเชื่อยี่ห้อนี้นะครับผมจะได้ทำการรู้จักกันในคลิปนี้ครับ เซฮายครับเพื่อนๆผู้ชมทุกท่านนะครับ PepperMoji Variety นะครับสาระสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราและจะได้ไม่พลาดสาระดีๆในคลิปต่อไปครับ
ตัวนี้เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลเฮงพร้อมใช้ ดอกเบี้ยน้อยนะฮะ แล้วก็ผ่อนจ่ายสบายนะฮะ สูงสุดถึง สามสิบหก งวดเลยครับ อันนี้เขาบอกไว้นะครับ ซึ่งเขาหวังว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยทางการเงิน ที่สามารถได้วงเงินสูงถึง หนึ่งจุดห้า เท่า หรือสูงสุด สี่หมื่นห้าพัน บาท สมัครง่ายนะครับ เอกสารน้อยนะครับ ไม่ยุ่งยากและไม่รอนานครับ เราประวัติการผ่อนชำระดีนะฮะ เราสามารถรับวงเงินเพิ่มได้อีกด้วยครับผม มาดูกันดีกว่าครับว่าเฮงพร้อมใช้เขาเป็นของใครอะไรยังไงนะครับ เฮงพร้อมใช้เขาเป็นของเฮงลิสซิ่งครับผม เขาคือผู้นำการให้บริการด้านสินเชื่อนะครับ อีกรายหนึ่งนะครับ เขาให้บริการทั้งสินเชื่อเฮงเปลี่ยนรถเป็นเงินสดนะครับ จัดไฟแนนซ์รถบ้านนะครับ สินเชื่อรถเฮงมือสองนะครับ จำนำทะเบียนรถ สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์นะครับ และก็สินเชื่อส่วนบุคคลเฮงพร้อมใช้นะครับ เขาบอกไว้ว่าเขามีมากกว่า สี่ร้อย สาขานะครับ ทั่วประเทศนะครับ ซึ่งหากเราต้องการเงินกู้นะครับ เพื่อนำเงินไปใช้หมุนเวียนนะครับ ภายในครอบครัวครัวเรือน หรือว่าต้องการเงินไปใช้หมุนเวียนธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็สามารถกู้ได้ครับ เขาว่าไว้นะครับ มาดูจุดเด่นของเขานิดนึงนะครับ เขาบอกว่ากู้สินเชื่อส่วนบุคคลเฮงพร้อมใช้เนี่ยดียังไงล่ะ ตอบโจทย์ผู้ที่มีรายได้น้อยนะฮะ ไม่มากนัก อย่างที่สองนะครับ เขาเคลมไว้ว่ากู้ง่ายและเอกสารน้อยนะครับ เพียงแค่เรามีเอกสารทางการเงิน อาทิสลิปเงินเดือนนะฮะ หรือประกันสังคมนะครับ มาตรา สามสิบสาม นะฮะ หรือว่า statement ย้อนหลัง หก เดือน อย่างใดอย่างหนึ่งก็สมัครได้เลยครับ จุดเด่นที่สามนะครับเขาบอกไว้ว่าไม่ต้องมีหลักทรัพย์นะครับ และก็ไม่ต้องมีคนค้ำครับผม จุดเด่นที่สี่นะครับเขาบอกไว้ว่ากู้ได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่า หรือไม่เกิน สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ จุดเด่นที่ห้าของเขานะครับ แบรนด์นี้เขาบอกไว้ว่าเขาผ่อนดีรับเพิ่มด้วยครับผม ถ้าประวัติผ่อนชำระดีติดต่อกันนะครับ มากกว่า สาม เดือนนะครับ สามารถรีไฟแนนซ์ได้เท่าวงเงินเดิมเลย และถ้าหากเราเป็นลูกค้าที่มีประวัติผ่อนชำระที่ดีติดต่อกัน หก เดือนนะครับ เราจะสามารถรีไฟแนนซ์ได้ แต่สูงสุดไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่าครับผม จุดเด่นที่หกนะครับ ข้อสุดท้ายเขาบอกไว้ว่า อนุมัติปั๊บรับเงินผ่านบัญชีเลย ซึ่งเขาบอกไว้ว่าอยู่ที่ไหนก็รอรับเงินได้นะครับ หากอนุมัติผ่านแล้ว เงินจะถูกโอนเข้าบัญชีของเราทันทีครับ ไม่ต้องเสียเวลารับเงินถึงที่ครับ สมัครก็ง่าย เอกสารก็น้อยครับ สมบัติผู้กู้นะครับ ข้อแรกนะครับ เป็นบุคคลธรรมดานะฮะ สัญชาติไทยอายุ สิบเจ็ด ถึง เจ็ดสิบ ปี ข้อสองนะครับ มีรายได้ประจำ หกพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปครับสามนะครับ มีอายุงานตั้งแต่ สี่ เดือนขึ้นไปครับผม โดยที่เขาวงเล็บไว้ว่าไม่อยู่ในช่วงทดลองงานนะ หรือว่าพักงานนะ หรือว่าอยู่ในช่วงถูกพิจารณาโทษนะครับ สี่นะครับ ผู้ขอสินเชื่อเนี่ยจะต้องพักอาศัยอยู่ที่อยู่ปัจจุบันนะครับ หรือที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน และสถานที่ทำงานโดยอยู่ในระยะทางไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรนะครับ จากที่ตั้งสาขาที่เรายื่นขอสินเชื่อครับผม ห้านะครับ เขาบอกว่าผู้ขอสินเชื่อเนี่ยจะต้องมีสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ภายใต้การกำกับ พีโลน นะครับ หรือแบบไม่มีหลักประกันนะครับ รวมทั้งหมดแล้วไม่เกิน สาม แห่งนะครับผม แต่ผมว่าข้อนี้ลองคุยนะครับกับเจ้าหน้าที่เขาได้นะครับ ว่าถ้าเรามีแล้วมันจะสามารถอลุ้มอล่วยกันได้ขนาดไหนนะครับ ลองคุยกันได้ครับ โดยเขาโนติสไว้ว่าคุณสมบัติอื่นๆ เป็นไปตามที่บริษัทกำหนดครับผม เรามาดูเอกสารการประกอบการขอสินเชื่อตัวนี้กันบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับเขาบอกว่าเป็นสำเนาบัตรประชาชนนะครับ ข้อสองนะครับก็คือสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ขอสินเชื่อนะครับ ข้อสามนะครับสำเนาใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามีนะฮะข้อนี้สี่นะครับเขาบอกสลิปเงินเดือนย้อนหลังล่าสุดแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นครับ หรือเลือกเป็นบัญชี statement ย้อนหลังแค่หกเดือนครับผมส่วนมากจะมีคำถามยอดฮิตดังนี้ครับข้อแรกนะฮะใช้เวลานานไหมในการอนุมัติใช่ไหมที่เขาบอกว่าด่วนเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม วันทำการนะครับในการอนุมัติสินเชื่อตัวนี้ครับข้อสองนะครับเขาบอกว่าถ้าไม่ได้เป็นข้าราชการ หรือไม่ได้ทำงานประจำหรือเป็นประเภททำงานรายวันเนี่ยเราสามารถขอสินเชื่อตัวนี้ได้หรือไม่นะครับในข้อมูลนี้เขาบอกว่าสามารถขอสินเชื่อได้นะแต่ทั้งนี้นะครับขึ้นกับส่วนของเงื่อนไขของบริษัทเขานะครับผมแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับตอนนี้ที่ทราบมานะครับเราจะสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้กรุงเทพและปริมณฑลยังไม่สามารถสมัครได้นะส่วนมากเขาจะอยู่ที่ต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งใครที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถ recheck ได้นะครับว่าจังหวัดเรามีสาขาของ เฮงลิสซิ่งหรือเปล่าถ้ามีก็มีโอกาสที่สามารถสมัครได้นะครับโดยที่ว่าไปเมื่อกี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขต่างๆในการสมัครนะครับโดยสามารถโทรติดต่อสอบถามเขาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรหนึ่งสามหกหนึ่งนะครับเรารู้แล้วว่าสาขาอยู่ที่ไหนบ้างนะครับก็สามารถติดต่อที่สาขาได้โดยสามารถติดต่อที่สาขาเฮงลิสซิ่งได้ทุกสาขานะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเวลาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับให้เราพึงสังเกตไว้นะครับว่าการสมัครขอสินเชื่อที่ถูกกฎหมายเนี่ยจะไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆล่วงหน้าครับผม